Take me away. I wanna run to you every night. Let me
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มามีมีเรื่องมาอัปเดตอีกแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าเป็นข่าวดีนะ ราคาปรับขึ้นแทบทุกพันธุ์เลยทุกคนนะทั้งนาปีและนาปรังนะคะ จะบอกว่าข้าวเปลือกหอมมะลินี่คือมาแรงจริง ๆ ค่ะทุกคนค่ะมามีเนี่ยแทบอยากจะเอาข้าวปลูกตัวเองไปขายเลยนะ <laughs> แต่ติดที่ว่าจะต้องเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เพราะเนี่ยจะหว่านข้าวกันแล้วเนี่ยนะวันศุกร์ที่ 13 นี้เนาะทุกคน วันนี้มามีขอนำเสนอราคาที่เป็นราคากลางนะคะ ทุกคนค่ะของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไปเลยเนาะทุกคนนะ นะคะก่อนอื่นมามีขอฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะ ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ทุกคนมามีจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคนนะอาจจะได้ไม่เสียเวลาทุกคนมาเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เริ่มที่รายการข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวค่ะ ทุกคนนาปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 11,000 ถึง 11,800 บาทค่ะทุกคนค่ะ จังหวัดอุดรธานี 9,500 บาทถึง 1,800 บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร 10,000 บาทถึง 1,500 บาทค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ 9,600 บาทถึง 1,500 บาทค่ะทุกคน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ 9,000 บาทถึง 10,000 บาทค่ะทุกคน จังหวัดมหาสารคาม 9,800 บาทถึง 14,000 บาทค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด 8,700 บาทถึง 9,200 บาทค่ะ จังหวัดชัยภูมิ 10,000 บาทถึง 1,500 บาทค่ะ จังหวัดหนองบัวลำพู 1,600 บาทค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะทุกคน จังหวัดหนองคาย 1,500 บาทค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ และสุดท้ายจังหวัดมุกดาหาร 10,000 บาทถึง 1,500 บาทค่ะทุกคน ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะทุกคนค่ะนะ ต่อไปเลยค่ะทุกคนดูรายการต่อไปข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละค่ะทุกคนนาปี 2564/65 นะคะ จังหวัดอุดรธานี 8,500 บาทถึง 9,500 บาทค่ะ จังหวัดลำปาง 8,000 บาทถึง 8,500 บาทค่ะทุกคน จังหวัดอำนาจเจริญ 9,000 บาทถึง 9,200 บาทค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะทุกคน จังหวัดมุกดาหารค่ะทุกคนค่ะ 8,000 บาทถึง 8,500 บาทค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะทุกคนค่ะ ข้าวเหนียวก็ปรับนะทุกคนสังเกตว่าเดือนพฤษภาคมเนี้ยมีรายการที่ปรับขึ้นหลายรายการนะทุกคนทั้งข้าวเปลือกเหนียวทั้งข้าวเปลือกเจ้าด้วยเนาะทุกคนแล้วก็นาปลังด้วยอ่ะเราดูรายการต่อไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะทุกคนปี 2564/65 นะคะ ทุกคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะตันละ 14,000 บาทถึง 14,800 บาทค่ะทุกคนค่ะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ 15,000 บาทถึง 15,300 บาทค่ะทุกคน จังหวัดอุบลราชธานี 13,100 บาท ถึง 13,800 บาทค่ะทุกคนค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ 13,800 บาท ถึง 15,500 บาทค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ 14,000 บาท ถึง 14,600 บาทค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ด 13,800 บาท ถึง 15,200 บาทค่ะทุกคน จังหวัดมหาสารคาม 13,100 บาทค่ะ ถึง 13,500 บาทค่ะทุกคน จังหวัดยโสธร 13,000 บาท ถึง 14,500 บาทค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะทุกคน จังหวัดชัยภูมิค่ะ 13,000 บาท ถึง 13,500 บาทค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ 14,000 บาท ถึง 16,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ ปรับสูงขึ้นก็เพื่อนเลยค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญนะ ตันละ 16,000 บาทเลยนะทุกคน นะคะและสุดท้ายค่ะ จังหวัดนครพนม 13,000 บาท ถึง 14,800 บาทค่ะทุกคนค่ะนะ สังเกตว่าข้าวหอมมะลินี่คือราคาสูงมากเลยนะ พื้นที่ของมามีนะคะ ทุกคนที่ขายไปนะ เมื่อวานที่ขึ้นป้ายไปนะทุกคนราคาตันละ 15,000 บาทเลยนะทุกคนเห็นราคา นะข้าวเปลือกหอมมะลิใครมีขายตอนนี้ก็นำไปขายเลย <laughs> ที่มีขายเยอะๆนะทุกคนเนาะ ต้องดูด้วยนะคะ ทุกคนขายไปไม่มีข้าวกินก็แย่เนาะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราดูรายการต่อไปเลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคน นาปรังค่ะทุกคนค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปรังปี 2565 ค่ะทุกคน จังหวัดนครสวรรค์ 9,300 บาทถึง 9,500 บาทค่ะ จังหวัดพิจิตร 9,200 บาทถึง 9,500 บาทค่ะ จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาทถึง 9,500 บาท เช่นกันค่ะทุกคน จังหวัดกำแพงเพชร 8,800 บาทถึง 9,200 บาทค่ะ จังหวัดสุโขทัย 8,500 บาทถึง 8,600 บาทค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี 9,600 บาทถึง 9,700 บาทค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,000 บาทถึง 9,200 บาทค่ะทุกคน ต่อไปค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ 9,100 บาทถึง 9,200 บาทค่ะทุกคนค่ะนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ 9,400 บาทถึง 9,700 บาทค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ จังหวัดลพบุรี 9,000 บาทถึง 9,400 บาทค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะทุกคน และสุดท้ายค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,000 บาทถึง 9,700 บาทค่ะทุกคนค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน นะคะสำหรับนาปลังเนาะต่อไปค่ะทุกคนข้าวเหนียวบ้างนะคะ ทุกคนข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปลังค่ะทุกคนค่ะ จังหวัดขอนแก่น 7,800 บาทถึง 9,000 บาทค่ะทุกคนเป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ จังหวัดสกลนคร 9,000 บาทค่ะทุกคน จังหวัดมหาสารคาม 8,800 บาทถึง 9,000 บาทค่ะ จังหวัดนครพนม 7,700 บาทถึง 9,000 บาทค่ะทุกคน ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพู 7,500 บาทค่ะ จังหวัดหนองคาย 8,000 บาทถึง 9,000 บาทค่ะทุกคนค่ะ และสุดท้ายจังหวัดแพร่ค่ะ 9,000 บาทค่ะทุกคน ดูรายการต่อไปเลยค่ะทุกคนค่ะ รายการสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ ข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะนาปรังนะคะทุกคนปี 2564/65 ค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี 11,700 บาทถึง 11,800 บาทค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ จังหวัดราชบุรี 12,400 บาทถึง 12,500 บาทค่ะ จังหวัดชัยนาท 11,000 บาทถึง 12,000 บาทค่ะ จังหวัดลพบุรี 11,000 บาทถึง 11,500 บาทค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะ จังหวัดสิงห์บุรี 11,000 บาทถึง 11,500 บาทค่ะ จังหวัดอ่างทอง 1,200 บาทถึง 1,500 บาทค่ะ เป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน จังหวัดปทุมธานี 11,000 บาทค่ะ และสุดท้ายค่ะ จังหวัดนครนายก 11,700 บาทค่ะทุกคนค่ะนะคะ ทุกคน วันนี้มามีได้นำเสนอราคากลางนะคะ แต่ละจังหวัดไปเลยเนาะทุกคน มามีต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในค่ะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะนะคะ ทุกคนเห็นราคาแล้วเนาะนะดีใจอ่ะโดยเฉพาะนะคนที่มีข้าวขายมามียินดีด้วยเนาะมามีขอขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะทุกกำลังใจนะคะนะมามีได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมามากเลยนะคะ ทุกคนเนาะฝากด้วยนะคะ ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้มามีต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
I wanna run to you every night.